ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2586 สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์3ชิ้น ตามที่ปรมาจารย์เย่โหยวคาดหวัง ความสนใจของกุยเย่จิงหันไปที่จาลั่วเฉิน ขณะที่ปรมาจารย์เย่โหยวกำลังรวบรวมพลังสมาธิอย่างลับๆและเตรียมหลบหนี เขาก็ได้ยินยายแก่จากเทือกเขาราหูกล่าวว่า จางลั่วเฉิน ท่านไม่ได้บอกว่าเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่สุดเหรอทำไมท่านไม่บอกข้าว่าท่านมาที่พระราชวังเทพต้นกำเนิดเพียงลำพัง ท่านก็รู้ว่าเรื่องนี้ทำให้คนอื่นเจ็บปวดมาก ปรมาจารย์เย่โหยวตกตะลึง เกิดอะไรขึ้น เหตุใดน้ำเสียงของยายเฒ่าจึงเต็มไปด้วยความเครียดแค้น จางลั่วเฉินกล่าวว่า พวกเราเป็นพันธมิตรกันจริงๆ แต่เมื่อข้าตกเป็นเป้าโจมตีของกองกำลังหลักในคฤหาสน์นักเวทและแถบดาวเคราะห์น้อยเมฆออสบนภูเขาโคตรทำไมข้าไม่เห็นแม้แต่ป้าของกูเย่จิงมาช่วยข้าเลยล่ะ กูเย่จิงได้ยินถึงความเย็นชาในน้ำเสียงของจางลั่วเฉิน ต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง อย่างน้อยเขาก็แสร้งทำเป็นสนิทสนมกับนาง ผู้อาวุโสเจ็ดแขนคลานออกมาจากห้วงลึกของผืนทราย ดวงตาของเขาแดงกล่ำราวกับเลือด จ้องมองกูเย่จิงอย่างดุร้าย แต่ไม่กล้าทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่นเพราะความกลัว เขามองจางลั่วเฉินและพูดว่า ศิษย์พี่ ยายแก่คนนี้ขโมยสมบัติของข้าไป ท่านจะเพิกเฉยไม่ได้นะ ท่านต้องขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพและปราบปรามนาง กูเย่จิงตกใจเล็กน้อย นางปลดปล่อยพลังสมาธิออกมาและสัมผัสอย่างระมัดระวัง อย่างที่คาดไว้ นางสัมผัสได้ถึงพลังดิบที่เทพเจ้าทิ้งเอาไว้ทะเลใกล้ๆ เป็นไปได้ไหมว่าจาลั่วเฉินได้เชิญเทพเจ้าของตระกูลซุยเว่เจียไปยังพระราชวังเทพต้นกำเนิดแล้ว ปรมาจารย์เย่โหยวตบหน้าผากตัวเองอย่างแรง เขาลืมไปได้อย่างไรว่าเทพแห่งตระกูลซุยเว่เจียอยู่ใกล้ทำไมเขาถึงกลัวยายเฒ่าตัวน้อยล่ะ ปรมาจารย์เย่โหยวเดินเข้ามาด้วยสีหน้าชอบธรรมพลางกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ถ้าท่านต้องการก่อสงครามก็บอกพวกเรามาเลย ตอนนี้พวกเรากลัวภูเขาราหูกันเหรอ อีกด้านหนึ่ง กูเย่จิงหัวเราะลั่น เอวบางสั่นเล็กน้อย ราวกับหญิงสาวที่โค่นล้มสิ่งมีชีวิตทั้งปวง นางกล่าวว่า พวกเขาเรียกเจ้าไร้สาระอะไรกัน ทำไมเจ้าถึงรับคนแก่ประหลาดสองคนมาเป็นศิษย์ ในเมื่อข้ารับเขาเป็นศิษย์ธุระของเขาก็เป็นของข้า กูเย่จิง ถ้าเจ้าไม่อยากให้เราเป็นศัตรูกัน เจ้าต้องคืนเห็ดหอมให้ข้า จางลั่วเฉินกล่าว ผู้อาวุโสเจ็ดแขนไม่ได้รู้สึกกระทบกระเทือนหน้ามากนัก จางลั่วเฉินต้องการเห็ดหอม ซึ่งน่าจะเพื่อตัวเขาเอง เขาจะไปขัดใจกูเย่จิงและภูเขาราหูได้อย่างไร ผู้อาวุโสเจ็ดแขนรู้ว่าจางลั่วเฉินและกูเย่จิงมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือซึ่งไม่สามารถคลี่คลายได้ กูเย่จิงดูขุ่นเคืองมากขึ้นไปอีกนางพ่นลมหายใจ เจ้าจะหันมาต่อต้านข้าเพื่อปีศาจแก่ๆกับเห็ดหอมงั้นเหรอเจ้าใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ จางลั่วเฉินยืนถือกระบี่ในมือดูสงบนิ่งราวกับหมิงหวังอยู่ใกล้ก็แค่เห็ดที่หักไปแล้วมันจะหายากอะไรนักหนาด้วยฝีมือของข้าข้าไม่ต้องการมันอีกแล้วข้าจะคืนมันให้กับเจ้าก็ได้ กูเย่จิงโกรธมากนางหยิบเห็ดหอมออกมาและโยนทิ้ง จางลั่วเฉินคว้าเห็ดหอมจากอากาศแล้วโยนให้กับผู้อาวุโสเจ็ดแขน ใบหน้าเหี่ยวย่นของผู้อาวุโสเจ็ดแขนแข็งค้างเขาหยิบเห็ดหอมขึ้นมาโดยไม่คิดอะไรสีหน้าของเขาแสดงออกถึงความซับซ้อนขณะพูดว่า นี่ เนื่องจากเขาเป็นคนฉลาดหลักแหลมมาโดยตลอดเขาจึงพูดไม่ออก นี่คือเห็ดหอมมันคือสมบัติล้ำค่าหากจางลั่วเฉินต้องการมันไว้เองใครจะกล้าปฏิเสธล่ะต่อให้ผู้อาวุโสเจ็ดแขนไม่เชื่อเขาก็ทำได้เพียงยอมรับความสูญเสียนี้อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินไม่ลังเลที่จะไปขัดใจกูเย่จิงและภูเขาราหูเขารับมันกลับคืนและมอบมันให้เขาด้วยตัวเอง เรื่องนี้กระทบต่อผู้อาวุโสเจ็ดแขนผู้ไม่ซื่อสัตย์มาโดยตลอด จางลั่วเฉินไม่มีทางมองข้ามความไม่ซื่อสัตย์ของข้าได้หรอก แต่เขาก็ยังทนข้าได้เขาต้องรู้คุณค่าที่แท้จริงของเห็ดหอมนี้อยู่แล้วแต่เขาก็ยังเอามันกลับมาให้ข้าได้บางทีการเข้าร่วมกับตระกูลซิเวเจียก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่แย่นัก เนื่องจากเขาเป็นผู้ฝึกฝนพเนจรมามากกว่า 20,000 ปีเขาจึงไม่เคยเต็มใจจะเข้าร่วมกองกำลังใดๆเลยแม้แต่คำเชิญชวนของเหล่าเทพก็ปฏิเสธ เพราะผู้อาวุโสเจ็ดแขนไม่เชื่อในกองกำลังใหญ่ใดๆแม้แต่เทพก็ไม่เชื่อในความคิดของเขาผู้ฝึกฝนทุกคนในโลกล้วนเห็นแก่ตัวจางลั่วเฉินอาจเห็นแก่ตัวแต่ผู้อาวุโสเจ็ดแขนได้ติดตามเขามาเป็นเวลานานและเขาเห็นว่าจางลั่วเฉินไม่ได้ตระหนี่กับผู้ฝึกฝนที่ติดตามเขา ผู้อาวุโสเจ็ดแขนมองเห็นว่าจางลั่วเฉินแตกต่างจากผู้ฝึกฝนในศาลนรกชายหนุ่มผู้นี้เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกและความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ ตราบใดที่คนเช่นนั้นไม่ตายเขาจะมีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย ขอบคุณศิษย์พี่ หลังจากเวลาผ่านไปนานผู้อาวุโสเจ็ดแขนก็เก็บเห็ดหอมและโค้งคำนับจางลั่วเฉินอย่างลึกซึ้ง การโค้งคำนับโดยสมัครใจนี้เป็นตัวแทนของทุกสิ่ง ปรมาจารย์เย่หยวไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของผู้อาวุโสเจ็ดแขนเปลี่ยนไปอย่างมากแต่เขากลับรู้สึกตกใจกับพฤติกรรมของกู่เย่จิง จางลั่วเฉินมีเสน่ห์ถึงขนาดที่ผู้สืบทอดจากภูเขาราหูริเริ่มและส่งคืนเห็ดหอมให้เขาเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นจางลั่วเฉินยังได้คืนเห็ดหอมให้กับผู้อาวุโสเจ็ดแขนอีกด้วย การตามจางลั่วเฉินไปก็คงจะดูดีอย่างน้อยข้าก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเอาสมบัติไป ยิ่งกว่านั้นข้าจะยังใช้พลังของตระกูลซิเวเจียปราบศัตรูได้อีกด้วย ปรมาจารย์เย่โหยวคิดในใจ ไปกันเถอะ จางลั่วเฉินจ้องมองกู่เย่จิงอย่างลึกซึ้งก่อนจะหันหลังกลับและเตรียมตัวเดินจากไป สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการพบจี้ฟานซีโดยเร็วที่สุดเป็นเรื่องดีที่ได้พบหลักคำสอนแห่งต้นกำเนิดหากเขาหาไม่ได้เขาก็ต้องออกจากพระราชวังเทพต้นกำเนิดให้เร็วที่สุดเช่นกัน อย่างไรก็ตามเทพเจ้าแห่งศาลสวรรค์และศาลนรกอาจจะมาถึงเมื่อใดก็ได้ ปรมาจารย์เย่หยูรีบเก็บศพศักดิ์สิทธิ์ไป ซุบ เงาสีแดงว่าผ่านพวกเขาไป กูเย่จิงปรากฏตัวขึ้นข้างๆจางลั่วเฉินเพื่ออธิบายให้เขาฟัง เจ้าคือคนที่ออกมาเผชิญหน้ากับไปชิงเอ๋อในคฤหาสน์นักเวทของโฮสเจ้าจะโทษข้าได้อย่างไรที่ไม่ช่วยเจ้า อีกอย่างเจ้าถูกลูกศรแห่งเส้นทางเทวะฟาดเข้าใส่หลังจากที่เจ้าปรากฏตัวไม่นาน ข้าไม่มีเวลาตอบโต้ และคนที่โจมตีเจ้าในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยเมฆออสก็เป็นแค่หลานอิง เจ้าสามารถจัดการเขาได้โดยไม่มีปัญหา จำเป็นต้องให้ใครคนอื่นโจมตีด้วยเหรอ เจ้าจางลั่วเฉิน เจ้าเป็นอัจฉริยะระดับหยุนหุยคงจะดีที่สุดหากเจ้าได้รับความเมตตาจากชนชั้นหยวนหุยข้าได้คืนเห็ดหอมไปแล้ว เจ้าไม่เข้าใจหรือว่าเจ้าสำคัญแค่ไหน ทำไมเจ้ายังโกรธอยู่อีก กูเย่จิงทำปากยื่นและต่อยหน้าอกของจางลั่วเฉินเบาๆด้วยกำปั้นอันอ่อนนุ่มของนาง หากเป็นกูเย่จิงที่เฉยเมยและเย็นชา บางทีจางลั่วเฉินคงทะเลาะกับนางและไม่เคยพบนางอีกเลย อย่างไรก็ตาม กูเย่จิงที่บอบบางและขี้เล่นคนนี้ปรากฏตัวขึ้นทำให้จางลั่วเฉินยากที่จะโกรธนาง ความแค้นเดิมได้จางหายไปมากแล้ว จางลั่วเฉินหยุดเดินและพูดว่า เจ้าเป็นหนี้ข้ามากกว่าเห็ดหอมหนึ่งก้าน เจ้าหมายถึงพลังวิญญาณเหรอ จางลั่วเฉินพยักหน้า กูเย่จิงยิ้มอย่างงดงามพลางกล่าวว่า เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะคืนพลังวิญญาณที่ติดค้างเจ้าไว้แน่นอน แต่ตอนนี้ไม่ควรเกิดเรื่องขึ้นในพระราชวังเทพต้นกำเนิด หากข้ามอบพลังวิญญาณให้เจ้าตอนนี้ พลังการฝึกฝนและพลังการต่อสู้ของข้าจะลดลงอย่างมาก ข้าจะทำสิ่งที่เราต้องทำร่วมกันได้อย่างไร จางลั่วเฉินเดาไว้แล้วว่ากูเย่จิงต้องมีเรื่องสำคัญบางอย่างที่ต้องบอกเขา ตอนนี้นางก็พูดมันออกมาในที่สุด จางลั่วเฉินถามว่า เจ้าหมายถึงอะไรที่เราต้องทำร่วมกันน่ะ สีหน้าของกูเย่จิงเคร่งขรึมขึ้น นางกล่าวว่า ก่อนที่ข้าจะมายังพระราชวังเทพต้นกำเนิด เทพองค์หนึ่งจากเทือกเขาราหูได้บอกความลับแก่ข้า ผู้อาวุโสเจ็ดแขน ปรมาจารย์เย่โหยวและซิเวียถูแซงทำเป็นเฝ้าระวังสภาพแวดล้อมโดยรอบ แต่ทุกคนกลับตั้งใจฟัง ไม่กล้าแม้แต่จะพลาดคำพูดของกูเย่จิงแม้แต่คำเดียว กูเย่จิงกล่าวว่า เหล่าทวยเทพค้นพบบันทึกเกี่ยวกับพระราชวังเทพต้นกำเนิด ในคัมภีร์เหล็กโบราณที่พบในภูเขาราหู คัมภีร์เหล็กกล่าวไว้ว่า พระราชวังเทพต้นกำเนิดครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์ได้รับความเคารพนับถือจากทุกภพ และได้รับการบูชาจากเผ่าพันธุ์นับร้อยล้าน กล่าวโดยสรุปคือมันทรงพลังอย่างยิ่ง และอิทธิพลของมันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับพระราชวังสวรรค์ และพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาในปัจจุบัน ยังมีการกล่าวถึงพระราชวังเทพต้นกำเนิด มีสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องพระราชวัง3ชิ้น ได้แก่ขลุ่ยสวรรค์ นกกระจอกปัตตภีและกระบี่ดวงดาว แต่ละชิ้นล้วนทรงพลังอย่างยิ่งยวด และสามารถเจาะทะลุโลกหรือแม้แต่ทำลายล้างกาแล็กซี่ได้ เมื่อพระราชวังเทพต้นกำเนิดหายตัวไป ที่อยู่ของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ชิ้นก็ไม่มีใครทราบอีกต่อไป ดังนั้นเหล่าเทพจึงคาดเดากันว่าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ชิ้นนั้นน่าจะอยู่ในซากปรักหักพังของพระราชวังเทพต้นกำเนิด บัดนี้เหล่าผู้นำระดับสูงของกองกำลังหลักได้เดินทางไปยังศูนย์กลางของพระราชวังเทพต้นกำเนิด เพื่อค้นหาหลักคำสอนแห่งต้นกำเนิดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องร่วมสนุกด้วย แต่หากบังเอิญพบสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ ก็คงจะเป็นผลประโยชน์อันยอดเยี่ยมไม่ใช่หรือ ผู้อาวุโสเจ็ดแขน ปรมาจารย์เย่โหยวและซิเวถูต่างตื่นเต้นกันใหญ่ เลือดของพวกเขาเดือดพล่าน สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกล่าวถึงในตำนาน หากพวกเขาค้นพบมัน จักรวาลอันกว้างใหญ่จะอนุญาตให้พวกเขาท่องเที่ยวไปตามใจชอบได้หรือ ในทางกลับกันจางลั่วเฉินกลับสงบลงมาก ทำไมเจ้าถึงรู้สึกจำเป็นต้องแบ่งปันความลับนี้กับข้า อีกอย่างแม้ว่าจะมีสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์อันโดดเด่นทั้ง3ชิ้นฝังอยู่ในซากปรักหักพังของพระราชวังเทพต้นกำเนิด แต่การจะค้นหามันด้วยการฝึกฝนของเรานั้นก็เป็นเรื่องยาก จริงๆแล้วก่อนที่ข้าจะมาหาเจ้า ข้าได้ผนึกพื้นที่ไว้แล้ว เป็นไปได้มากว่านกกระจอกปัตตภี1ใน3สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ที่นั่น แต่มีซากของค่ายกลมิติอันทรงพลังมากมายในพื้นที่นั้น ข้าพยายามฝ่าเข้าไป2ครั้งแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง นั่นคือเหตุผลที่เจ้าคิดถึงข้า จางลั่วเฉินถาม กู่เย่จิงบ่นว่า เจ้ามาที่พระราชวังเทพต้นกำเนิดเพียงลำพัง เหตุใดเจ้าถึงคิดถึงผู้อื่นล่ะ เมื่อทราบข่าวเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์อาการซึมเศร้าก่อนหน้านี้ของซิเวถูก็หายไปโดยสิ้นเชิง เขาเดินเข้าไปหาและพยายามเกลี้ยกล่อมพวกเขา ศิษย์พี่ทั้งหลายโปรดอย่าต่อสู้กันเองในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ กูเย่จิงไม่ได้ปฏิเสธคำว่าศิษย์พี่ แต่นางกลับยิ้มให้ซิเวถูด้วยความชื่นชม แต่แล้วซิเวถูก็รู้สึกเย็นวาบที่คอ ราวกับมีใครบางคนถือกระบี่ตรงนั้น เขาคิดว่ากูเย่จิงกำลังซ่อนมีดไว้ในรอยยิ้มของนาง เขาจึงรีบห้ามตัวเองไว้ และพูดว่าพวกท่านทั้งสองคนมีเรื่องสำคัญต้องจัดการนะ จางลั่วเฉินคิดครู่หนึ่งและพูดว่าข้ามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องจัดการ แน่นอนว่าจางลั่วเฉินถูกล่อลวงโดยสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตาม เขารู้ว่าเวลาคือสิ่งสำคัญ เขาต้องไปหาจี้ฟานซินก่อน เนื่องจากเขาเชิญนางมายังศาลนรก เขาจึงต้องส่งนางกลับไปโดยปลอดภัย ปรมาจารย์เย่เหยวรีบเข้ามาและกล่าวว่า ท่านอาจารย์ อะไรสำคัญกว่าการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ล่ะ ค้นหาที่มาของเสียงขลุ่ย จางลั่วเฉินกล่าว ทันใดนั้นผู้อาวุโสเจ็ดแขนก็ตระหนักได้ว่าเขาต้องพบกับนางฟ้าร้อยดอกไม้ นางฟ้าร้อยดอกไม้ดูเหมือนจะสำคัญต่อจางลั่วเฉินมากกว่ายายแก่ตัวน้อยแห่งภูเขาราหูมาก ไม่มีทางแก้ไขอื่นอีกแล้ว แม้ว่าจี้ฟานซินจะแปลงร่างเป็นไปชิงเอ๋อแต่พวกเขาก็เดินทางมาไกลพอสมควร ด้วยความเฉียบแหลมของผู้อาวุโสเจ็ดแขน เขาจะมองไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของนางได้อย่างไร กูเย่จิงมองอย่างครุ่นคิดพลางกล่าวว่าข้ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงขลุ่ยในที่ที่นกกระจอกปัตตภีอาจซ่อนตัวอยู่ได้ เสียงขลุ่ยไพเราะจับใจแต่เพียงแวบเดียว เพราะบางครั้งฟังดูเหมือนใกล้ แต่บางครั้งก็ไกล เจ้าพูดจริงปะเนี่ย จางลั่วเฉินถาม กูเย่จิงเอามือไพล่หลังและพูดว่า ดวงวิญญาณเซียนของเราเชื่อมโยงกัน เจ้าน่าจะสัมผัสได้ว่าข้าพูดจริงหรือไม่ นอกโลกกระบี่ใต้ณขอบพื้นที่โกลาหล ในอวกาศอันมืดมิดของจักรวาลมีมวลแสงอันพร่ามัวลอยอยู่ในอากาศ ซาราเทียล เทพแห่งเหล่าเทพยืนอยู่ใจกลางมวลแสงเขารวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์และเปิดใช้งานหอคอยที่ตั้งอยู่8ทิศทาง ฟุบฟุบ หอคอยค่ายกลนั้นสูงตั้งงานราวกับภูเขาพวกมันเปล่งแสงขึ้นเป็นชั้นๆปลดปล่อยจารึกมิติจำนวนนับไม่ถ้วนที่เชื่อมโยงกันเป็นค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ริ้วคลื่นมิติที่ปล่อยออกมาจากค่ายกลทำให้แม้แต่มิติที่อยู่ห่างไกลหลายพันลี้ก็สั่นไหวเล็กน้อย เมื่อค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติเริ่มทำงานเหล่าเทพแห่งสารนรกที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้จะสัมผัสได้ถึงมันอย่างแน่นอนเวลาเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นข้าจึงต้องนำเหล่าเทพแห่งโลกสวรรค์มาที่นี่โดยเร็วที่สุด ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของซาลาเทียลบินออกมาจากทะเลปาน และเปล่งประกายด้วยความเจิดจ้าที่สว่างไสวและแผดเผาเหมือนดวงดาวเขาใช้ต้นกำเนิดเทพเขาใช้ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดใช้งานค่ายกลมิติทันใดนั้นหอคอยค่ายกลทั้ง8ก็เริ่มหมุนช้าๆและก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน